ทางพุ้นฝั่งลาวทางพีฝั่งไทยนะครับได้มีเรือโดยสารนะครับลองมาจอดแล้วก็ขึ้นเอาของมาขายจากทางฝั่งลาวนะครับที่นี่คือตลาดนัดไทยลาว อำเภอท่าอุเทนนะครับ สำหรับตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนนี้นะครับจะมีเฉพาะวัน จันทร์กับวันพฤหัสเท่านั้นพ่อค้าแม่ค้าจากทาง ฝั่งไทยและกับฝั่งลาวนะครับถ้าฝั่งลาวกับข้ามเรือมาแน่นะครับนำสินค้าสดๆสินค้าที่ดีนะฮะมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินนะครับมาจะให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยได้มาซื้อกันและก็ซิมของแซ่บๆจากทางฝั่งลาวนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆย่างเล่นซะก่อนนะฮะย่างเล่นก่อนที่ผมจะข้ามไปทาง ฝั่งลาวนะครับวันนี้ผมนัดกับทีมงานเอาไว้นะครับอยู่แถวๆปู้นะครับไซบัวทองนะฮะแต่มื้อนี้อยู่ที่ท่าอุเทนก่อนนะครับปะย่างเบิ้งตลาดกัน
อ้าวมากันแล้วแม่สินค้าราคาถูกทุกอย่าง10 บาท 20 บาทตามกระแสเสียงมากันเลยเด้อ
ไปครับเดี๋ยวผมพาย่างตลาดนัดไทยลาวนะครับอำเภอท่าอุเทน ก่อนจักหน่อยนะฮะก่อนที่เราจะข้ามไปฝั่งนู้นไป เดินทางเข้ามาเลยครับอยู่ติดริมโขงเลยนะฮะบรรยากาศ มาอีกเที่ยวหนึ่งอันนี้เป็นเที่ยวที่2ของผมนะครับที่ผมเดินทางมานะฮะก็รู้สึกว่ารอบนี้เขาจะจัดแบบยาวๆไปเลยนะฮะเดี๋ยวเบิ้งบรรยากาศกันนะครับ ป่ะเดี๋ยวเบิ้งฝั่งนี้น่าจะเป็นโอ้ปลาดุกผู้ใดตกนี่ ปลาดุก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 บ่กล้าจับแล้วยันเงียงมันปัก แสดงว่าแห้งมันหลายสบายดีมาแต่ฟังพุ้นบ่มาแต่หินบูนบ่ เอายังมาขายแน่เพิ่นเอา
ไข่มดแดงดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวแล้วก็ไข่มดแดงมาอย่างหลายเลยจัดเต็มเลยเนาะมื้อนี้เป็นวันพฤหัสนะวันพฤหัสเนาะวันพฤหัสเจ้ามาแต่พุ้นบ่น้ำหินบูนน่ะ
น้ำหินบูน
อ๋อออกมาจากนี้ เดี๋ยวจะข้ามไปจังน้อยนี้ค่อยกะแวะเรียนซะก่อนสบายดีแต่ค่อยสิไปทางมหาไส้บัวทอง มาขายประจำเลยเนาะ
แม่นจันทร์ทุกจันทร์ทุกพฤหัส
เอาแวะทักทาย พี่น้องทางฝั่งพุ้นนะฮะเอาของมาขายนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้ากันสบายดีสบายดีขออนุญาตเด้อแมงจีนูน
สบายดี
ให้เจ้าเอื้อนแมงอย่าง
แม่กระนุน
แมงกะนุนเนาะ แมงกะนุนหรือมาแมงจีนูนแถวนี้เอื้อนแมงจีนูนแมงกะนุนนั่นแหละคือกันเลยเจ้ากับมาจากทางพุ้นคือกันเนาะ เห็นป้ายห้อยอยู่ ตลาดนี้มีทุกวันหนังวันจันทร์
จันทร์มาพัด
กับพฤหัสซ้ำนี้เนาะแต่ว่าเจ้านี่ข้ามมาตลอดหรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่มีเครื่องกระขาม
มีเครื่องกะมาปกติขายอยู่ตลาดไหน
ขายอยู่นี่แหละ
ขายอยู่นี่อย่างเดียวเลยโอเค
ขายอยู่นี่อย่างเดียว
ขายอยู่นี่อย่างเดียวเลยเนาะข้ามมาทางพุ้นเนาะสีค่าเรือข้ามแพงปะค่าเหือ
แพง
เท่าไหร่
50 บาท
200 200ก็แสนกว่าพุ่นเลยเนาะ ไปกลับ แสนกว่าแสนเศร้าแพงอยู่ได้เนาะเอาขอให้ค้าขายร่ำรวยมีปลาส้มพร้อมอันนี้เป็นปลาส้ม
บ่แม่นปลาปลาตากแห้ง
โอ้ปลาตะแห้งบ่
แม่นแหละ
โอเคโอเคขอบใจด้วยขอให้ค้าขายร่ำรวยนะฮะพี่น้องจากฝั่งทางพุ้นนะฮะผมได้มีโอกาสใน มาเบิ้งนะครับ
เอาละเขาให้พูดเอา
เอ้ยเพลอเนี่ย เพิ่งบ่นี่น่ะ
สด
โอ้แท้ๆเลยเนาะ
จ้า
สดๆเลยนี่
นางมันละค่ะเอาไปกินแล้ว
อ๋อนั่งเอาไปกินแล้วแต่ช่วงนี้หลายก็คือนี่ฮะไข่มดแดงหลายสบายดีเดี๋ยวนี้มานับเงินบาทฟังผี <laughs> อยู่หินบูนด้วยกันเนาะอยู่หินบูนเนาะ
กาลมแต่ทางนั้นเนาะฝนตกแต่พูนนะทางนี้ฝนตกหันนะ
เอา หน่อไม้นอสาร หน่อไม้นอสารย่างหลายเลย เข้าของเครื่องใสฟังพุ้นก็มีทั้งคนไทย คนลาวนะครับน่าจะแบ่งกันไปนะฮะ
เนาะ
กะทางคนลาวกะนำสินค้าจากทางเมืองหินบูนทั้งผู้นะครับมาขายให้พี่น้องคนไทยทุกๆวันจันทร์กับวันพฤหัสนะฮะเดินทางมาซื้อได้อย่างเช่นตัวนี้มีนอสารพร้อมกับนอหวายนอสารไข่มดแดงยังหลายเลยทั้งพุ้นไข่มดแดงหลายเนาะ
จ้า
มีฮอตห้างเพิงเอาค้าขายร่ำรวยร่ำรวยมาขายอยู่นี่เป็นตลอดเลยด้านหน้าบุญครับเป็น
จ้าพอถามซื้อเลย
สายน้ำหินบูนนะฮะสายน้ำหินบูนเลย
ร้อนกับย่าแค้วน่ะ
ไปเบิ่งจักหน่อยนะจังใดได้มีโอกาสก่ายมาทางอำเภอท่าอุเทนกะแวะทักทายนะครับตลาดนัดไทยลาวแวะทายพี่น้องจากฝั่งลาวนะฮะสบายดีเอ็ดเพลอนี่เอาขออนุญาตเบิ่งกะหูอันนี้มาจากทางพุทธแน่นอนนี่เบียเอ้ยโบแมนน้ำดื่มนะฮะอันนี้เป็น
เสือ จีโป้ม
อย่างเป็นจี้โป้มเนาะจี้ล้อจี้โป้ม จี้ล้อจี้โป้มเพิ่นอยู่นี่เพิ่นจะเอาแบบสดๆเลยปกติแล้วเฮาจะเห็นอยู่ตลาดนี่มันจะเป็นแบบตายแล้วแต่ทางฝั่งของสปป.ลาวเขาจะเจาะหูให้มันหายใจแล้วก็เอาแบบสดๆมาให้เจ้า กินเลยนะฮะรับประกันความสดแน่นอนเลย แมงแคงคอนะฮะ น้ำผึ้งแท้ๆเลยนะฮะสบายดีสบายดีคุณยายคุณยาย
สบายดี
คุณยายข้ามเฮือมามันบอ
เจ้า
ข้ามเฮือมา ขายอยู่มองนี้มองเดียว
เจ้า
บ่ได้ขายทั้งพุ้นคือบ่ขาย
ก็เมื่ออะไรจังขาย
ก็เมื่อแล้วก็ขายมองเลย
ขายอยู่ทางตลาดใหญ่
อ๋อยิงมาจากท่าแขกคุณบ่นี่
ตลาดใหญ่รักษา
อ๋อเจ้าขายอยู่หลักสาม บ่ได้อยู่หน้าโบบ่ได้อยู่หน้าโบ หน้าโบบ่ได้ลงมาเนาะ ค่อยกำลังสิไปทางพุ้นคือกันแหละ ค่อยสิไป
ยายอยู่รักสาม
อ๋อค่อยสิไปมาใส่พุ้นแหละใส่บัวทองบุรพา
เที่ยวเด้อเนาะ
โอ้ใครไปลิ้นนะหุ่นละหลายแท้ เอากะแวะทักทายสบายดีนะฮะกับพี่น้องทางฝั่งลาวตลาดนัดท่าอุเทนนี้ก็ถือได้ว่าคึกคืนครับวันจันทร์ฮอดวันพฤหัสยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับหาของอยู่ของกินจากทางสปป.ลาวนะครับทางแขวงคำม่วนนะครับ กี่ล้ออยู่นี่แบบ เป็นๆเลยอะฮะถ้าเป็นอยู่แถวบ้านคอยเดอร์มันตายคอรอละเพื่อเอามาขายฮะแต่อยู่นี่นี่เน้นความสดนะขออนุญาตนะเน้นความสดเลยเอ้ยเพิ่นที่บอกว่าของใครมันต้องสดได้คันมันบ่สดกะบ่ได้เพิ่นว่าต้องได้รับมาตรฐาน ISO <laughs> เอาค้าขายร่ำรวยอวยพรให้ค้าขายร่ำรวยทุกๆวันจันทร์กับวันพฤหัสนะฮะข้ามมาจากทางพุ่นป้าเดียวเฮาเดินทางต่อพ่อค้าแม่ค้าครับ หลายหลายครับไปจนสุดบุญเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะย้างเบื้องข้านเพื่อนเก็บบรรยากาศนะครับ เพื่อใครอยากจะมาซื้อนะฮะจะมีสินค้าประมาณนี้ไข่มดแดงครับ แม่เปงครับ สำบายดีเบิ่ง YouTube เสยเลยสบายดีแม่ค้าจากทางสปป.ลาวสิเบิดแล้วเนาะมาเล่นซื้อแล้วเนาะ <laughs> เจ้าอยู่บ้านไหน
ตะแคนนาโพพูนฝั่งลาว
บ่อยู่บ้านอย่างก็บ้าน
นาโพ
นาโพโอ้บ้านนาโพเมืองหินบูนนี่เนาะ
แม่น
เมืองหินบูนนี่แหละเอาเพิ่นกระไดป่ามาขายนำ นะฮะก็จะมาขายทุก วันพฤหัสจับจันทร์นะครับยักเบิ้งตลาดนัดไทยลาวกะยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะครับเดินทางมาท่องเที่ยวกันนี่นะครับคือบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวนะครับ สบายดี เอาเพลอมาขายนี่ทั้งนี้น่ะสบายดี
ซื้อเสื้อ
แล้วก็อันนี้
เม็ดงา
คือ โอ้เม็ดง่าบ่นี่นะ เม็ดง่า ก็เป็นป่าสดๆเลยเนาะทางฝั่งพุนนี่จากใส่น้ำหินบุญแน่นอนเลย
บ่แม่นจ้ะ
บ่แม่นบ่
น้ำประกัน
<laughs> โดย เอาขอให้ค้าขายร่ำรวยนะฮะอุ้ยรุดอีกแล้วปลาดุกน้อยรุดอีกแล้ว ทางพีเซนนะเซนมีเซนเฟอร์จากโซโปลาวผู้ใดอยากได้เฟอร์ได้เซนอ้าวโฆษณาให้ก่อนขออนุญาตเด้ออันนี้เป็นเส้นเฟอร์แห้งข้าวปุ้นแห้งบ่
ขนมจีนแห้งจ้ะ
อ๋อข้าวปุ้นแห้ง
จ้ะ
ข้าวปุ้นแห้ง มันจะเป็นเส้นที่บ่คือเฝอบ่คือเส้นก๋วยเตี๋ยวนะถ้าอยากฮู้จักกะ มาซื้อเบิ่งมาย่างเบิ่งตลาดเส้นนี้นะฮะตลาดนัดท่าอุเทนเนอะอำเภอท่าอุเทนมาไหว้พระธาตุท่าอุเทนเสร็จแล้วก็แวะมาเบิ่งช่วงตลาดนะครับ ปะผมกะ ย่างเบิ่งก่อนนะฮะเอาเบิ่งเท่าที่ผมดูได้นะครับหนังเค็มครับ
หนังเค็ม
สวัสดีครับสบายด
ครับสบายดี
ี อันนี้น่าจะเป็นคนไทยเนาะ
ครับผม
คนไทยเนาะอุ้ยแว่นตา
จ้าถั่วโล50 บาท
อันละอันนี้ก็50แล้วครับเนี่ย
50 บาทครับ
อุดหนุนหน่อยครับโอ้ยเผื่อ
ได้ครับได้เลย
ขออนุญาตนะครับใส่แล้วมันจะเท่ไหมฮะ
เอ
ปาติโตมันคือหล่อกันนะกระดอเนี่ยเอาอันนี้แหละ
เท่กว่าเก่าว่ะ
<laughs> เอาขออนุญาตซื้อของก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วอุดหนุนไปแล้ว2อันเลยเพราะว่าสายตาสำคัญที่สุดนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับป้าโอ้พี่เขาขายเพชรขายพลอยด้วย ซื้อทองซื้ออย่างทองมันจะขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ตามนะว่าทอง
ที่นี่ไม่ขึ้นราคา
ที่นี่ไม่ขึ้นนะครับนี่ก็เอาเส้นใหญ่ก็ได้ว้าย <laughs> เอาบอโอเคฮะต่อเลยดีกว่านะครับโอ้โหแม่งแข้งคอของเจ้านี้แบบมาจัดเต็มเลย
แม่แข้งคอวังลาวเด้อ
ปาดลายแท้ เจ้ามาแต่ใส่เจ้าหาเองบ่
อันรับซื้อพันอยู่ลาวเหนือ
โอ้เจ้ารับซื้อคนอยู่ลาวเนาะ
แม่น ขายได้ 2 เดือนแล้วเด้
แล้วก็ โอ้นี่นะ
แม่
เอาไปแจ่วเด้อแซ่บกระดักกระดอเลยนะฮะเอาแม่ ไม่แค่คอเด้อครับจากสปป.ลาวนะฮะ
แม่นแม่น
ปะยังต่อนะครับก็เรียกว่ายังไก่อยู่
แข้งคอจานละ50เด้อ
ยังไก่อยู่นะครับกับ
เขาหอมรวมไปอยู่นี่
ป่านะครับ กบเขียดแมงจีนูนนะครับที่กลังสรรมานะฮะขวามือนี้เป็น เก๋าลัดเมืองลาวนะครับเก๋าลัดเมืองลาวนะฮะ เดินทางมาจากเมืองหินบูนทางฝั่งพุ้นก็บไก่ครับหนังเรือนี้ครับท้าเรืออยู่มองนานี้อยู่มองไตนี้ก็มีคน เดินทางไปไปมาๆอยู่น่าจะเป็นด้านแบบ ด้าน ผ่อนปลนนะด้านผ่อนปรน ทางฝั่งสปป.ลาวนี้มีนี่ฮะหลายมากเลย
จ้าโล 250จ้า
ไข่มดแดงเยอะมากเลยนะครับแล้วก็แมงจีนูนอาหารพื้นบ้านของพวกเฮานะฮะแมงจีนูนนี่เป็นเปลี่ยนอยู่นี่นิยมขายแบบของสดๆที่ยังเป็นเปลี่ยนอยู่สบายดีโอ้ขออนุญาตเด้อยังบ่ได้สบายดีเลยแม่ค้า มาแต่ทางพุ้นเนาะมาทางพุ้นเนาะมาทุกวันจันทร์อย่างเดียว
วันจันทร์วันพฤหัส
พัดจะมาตลอดเลยแม่นบ่
ไอ้มดบดยาโล250จ้ะเฮีย
อ๋อก็คือมาเสาแผงอยู่นี่ไว้ถามแน่เสาแผงบ่แผงอยู่นี่นะ
เศร้า
มือละ
เท่าไรก็50 60นะ
อ๋อ50 60ก็ถือว่าโอเค ซื้อขายกัน ราคานี่ก็ ได้ราคาดีก็อยู่เนาะได้ราคาดีอยู่เนาะ
250จ้า
โอเคขอให้ค้าขายร่ำรวยนะครับกะผมได้แค่มาบอกต่อว่า วันพุธหัสกับวันจันทร์มาหยางตลาดแห่งนี้นะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าจากฝั่งโซปลาวนะครับกะเป็นสินค้าถือเดียวว่าสดๆทั้งนั้นเลยนะฮะ พาซินพาหยางทางพีก็มีตลาดคือกันผมอาจจะบ่ได้หยางฝั่งพูนหรือว่ามองใดสำคัญผมอาจจะหยางก็ได้นะฮะไปต่อดีกว่านะครับ โอ้โหอันนี้ไม้ไตฮะ ไม้ไต ไม้ไตคล้ายๆขี้กระบองเลยนะครับแล้วก็เส้นนานาเส้นเลยนะครับเส้นเฟอเส้นข้าวปุ้น เส้นข้าวเปียกนะฮะถือ เอามาวางขายอยู่ไม้ไตสำบายดีกินน้ำแน่ <laughs> กินน้ำแน่ปกติตลาดนี้ปิดจากโมง
4 โมง
4 โมงแรง โอ้จะอยู่จนแรงพุ่นน่ะ ว่าอีคานกับมือเนาะ <laughs> อยู่ไกลๆนึงเนาะ โดย โอยพรให้ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอาอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ขายเส้นนะฮะกะแวะมาเบิ่งได้ ค่อยกะกำลังสิข้ามไปทางพุ้นแหละ <laughs> ข้ามไปอยู่ทางพุ้น สบายดีเอาก็มี โรงอาหารเยอะแยะมากมายเข้าไปนี่ก็มีครับเป็นตลาดโอ้ยังใหญ่เลยอ่ะจะเข้าไปบ่ล่ะเข้าไปก็ต้อง เดี๋ยวจังใดท้าเบิ้งก่อนนะฮะ อันนี้เป็นจุดปฐมพยาบาลนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะฮะ จุดปฐมพยาบาล อากาศมันร้อนนะ ป้าผมให้เบิ้งนี่คือจุดที่ คนลาวนะครับที่พ่อค้าแม่ค้าข้ามมาเขาก็จะเข้ามาเอเอกสารอยู่นี่นะครับเอกสารกรอกเอกสารแล้วก็ซื้อของเมื่อสบายดีเมื่อละบ่ เมื่อละโอ้เพิ่นขายเบิร์ดแล้วเบิร์ดก่อนเลย เอาผู้ใดขายเบิร์ดก่อนก็อาจจะได้กลับก่อนนะครับของก็เอาขึ้นมาถึกรายงานกันอยู่จุดนี้นะครับจุดประชาสัมพันธ์นะฮะป้าเข้าไปทางบุญต่อดีกว่าขออนุญาตซื้อกันเด้อบันนี้เด้อ สบายดีอันนี้ สบายดีแม่นบ่
จ้า
มาแต่ทางพุ้นแม่นบ่กระทะบากใหญ่หนึ่ง
สบายดี กิโลละ100
อันนี้คืออีหยังนี่อันนี้น่ะ
เกาลัดจ้า
เกาลัด รับเงินลาวอยู่บ่
แล้วเงินเล่าบ่รับจ้า
เงินลาวบ่รับ
เอาแต่เงินไทยเลยจ้า
โอ้เอาเงินไทยโอ้เจ้าคนไทยบ่
คนเล่าวก็เอาเงินไทยคือกันจ้า
อ๋อ คนเท่าเอาเงินไทยบ่ค่อยมีเงินลาว
จ้า บ่มีเงินเล่าว
ค่อย โอนได้บ่
โอนได้สแกนจ่ายก็ได้
โอนกับ โอ้แม่นบ่โอเคโอนเป็นเงินไทยนะ
แม่นจ้าได้
โอนเป็นเงินไทยนะโอเคโอเคเอาตามนั้นเลยนะฮะ
เอาโลหนึ่งเนาะ
อันนี้โลละเท่าไหร่โลละ
100 เดียว
เอา1 โลอันนี้1โลถ้าโอนได้เด้อ
ได
ถ้าโอน้ได้เจ้าครัวกับหยังนี่
คั่วกับหินภูเขาจ้า
โอ้โทษเด้อมันหอนอยู่บ่
ซีมโล
ว้ายซิมเลยบ่
บ่เป็นเสือซีมได
เอาเพิ่น้ว่าซิมหิน <laughs> แข็ง
อย่าไปซีมหินได้
เขาว่าซิมมาเกาลัด
มันกรอบกว่าเม็ดมะขามอยู่นะ
เอาซิมมาเกาลัดครับ เกาลัดเจ้านี่บ่แพ้อุ้ย เกาลัดเจ้านี่บ่แพ้ที่มาจากต่างประเทศเลยเพราะว่าเป็นเกาลัดจากต่างประเทศมา
จ้า ใช่ค่ะเกาลัดเวียดนามจ้า
<laughs> เวียดนามเบิ่งแง่สินเจ้าสินเจ้า โอเคเดี๋ยวเอาเนื้อกินก่อน
กินได้ไม่รีบ
อันนี้ท่านไหนขายอะไรเนี่ย
ชิ้นละ50 บาทจ้า
อันนี้ก็ 50อันนี้ก็ 50อันนี้ก็50 เอามันอันนี้ใหญ่มันคือต่างกันหลาย
อันนี้ก็50 นี่ก็ 50 อันนี้ก็ 50มันแล้วแต่ตัวมันห่าง
แล้วแต่ตัวมันห้างเนาะเอาสาเอา
มันถอดแล้วก็ม
ตัวีนี้ก็ได้
ได้ค่ะเดี๋ยวเขียนใส่จานให้
อันนี้ก็ได้ เพิ่นว่า 50 บาท
บายเลยค่ะ
เดี๋ยวมาเลยมาเลย
รับตัวไหนอีก
ใส่เฮาสิซิมเบิ่งเลย
อ้าวจ้าซีมเลย
ซิมเบิ่งเลยใส่ใบตอง
ตัดไหมตัดเป็นคำไหม
ใส่ใบตอง ฮะ
ตัดเป็นคำไหม
ใส่ใบตองเอาใส่ใบตองเอาเจ้าจับไม่ค่อยเนี่ย เอาเขาจะลองซิมเรื่องร้านนี้ขายเกาลัดแบบ
อื ม
กระทะบักใหญ่เลยนี่เจ้าเบิ่งกระทะเจ้านี่
เนี่ย
เจ้ามาแต่เล่าวะกระทะกะ
กระทะกะเหล้าจ้า
ว้าย แต่เพิ่นมาเอาเงินไทย
จ้า
โอเคเดี๋ยวเข้าข้ามไปใช้เงินลาวฟังพุนเดี๋ยวจะลองซิมเบิ้งฮะนี่คือ
อืม
ตัวหนุ่มนิ่ม
อร่อยมากอ่อนๆเลยค่ะ
ตัวพึ่งเนาะพึ่งเนาะ แซ่บอ่ะ
อ่า ของดีหากินตามฤดูกาลค่ะ
มาอุดหนุนดูแมนอยู่ครับผู้ไทยดำครับสบายดี
<laughs>
โดยขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นั่น
มื้อนี้
มีผู้ติดตามด้วย
ลองซิมเบิ้ง กำลังจะข้ามครับ กำลังจะข้าม
กำลังจะข้ามเลย
เดี๋ยวกินก่อน
อืม
โอเคจ่ายเงินมาเลย <laughs> มา
งานตรงนี้เลยนะคะ
อันนี้เลยนะ
เกาลัดคั่วโบราณ
ไปบัดทีนี้
อ่า
เอาละฮะได้เกาลัดมาอันหนึ่งแซ่บหลายๆสบายดีอันนั้นทันคุณเดี๋ยวมาโฆษณาให้ทางพี่แน่ขายเส้นบ่คุณตาไอ้ เส้นเผลืออันแนะนำดู เขาปุ้นเนาะเขาเอิ้นว่าเขาปุ้นเนาะมันเป็นเส้นจังซี่เนาะเขาเองเดี๋ยวเขาไปต้มก่อนแม่นปะ ต้มก่อนเนาะ โอ้ ต้มเสร็จแล้วก็เอาเส้นขึ้นมา เฮ็ดเป็นไส้กินกับน้ำข้าวปุ้น โอเคขอบคุณมากครับขอบใจหลายๆเด้อปะเดี๋ยวเฮาย่างไปทางพีก่อนทางพีกับเพิงอันนี้เป็นเพิงแบบ สดๆเอ้ยเป็นเพิงปิ้งนะฮะแซ่บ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 ตั้งพี่เป็นเพิงสดนะครับ150คือกันออกหวานเลย
อันนี้เป็นมิ้มค่ะ
อ๋อนิ่มบอกคุณยายสำบายดีคุณยายเป็นเจ้าของร้านนิ่มนะฮะ
อันนี้เป็นมิ้ม
ก็จะเอาของสดๆหวานเลยเนาะ
หวานหวาน น้ำหวานมันหวาน
หวานเลยนี่มีเป็นขวด
อันนี้เป็นในขวดนี่จะเป็นน้ำผึ้ง
จัดเต็มเลย โดย
เป็นน้ำมิ้ม
ตลาดนี้ใหญ่มาก ยางนี่เฮือแต่เฮือแตน ทางพุ้นยังไม่ได้ไปยางเลยอ่ะ มกอย่างครับไอาย
มกปลาครับ
มกป่าบ่ โอ้ไข่ก็มีขออนุญาตโอ้ขออนุญาต ไข่ไหมอะไรนี่ไข่
50 บาท
50 บาทหนึ่งโอ้จัดไปจัดไปเดี๋ยวเอามกป่านำอันนี้เป็นมกป่ายังไงมกป่า
มกปลาเพาะ
มกปลาคอเนาะ
มีไข่พร้อมผสมเนื้อปลา
มีข้าวเหนียวขายอยู่เนาะ
ครับเจ้าเดียว
โอเคเอามกอันนึงเอา มกป่าฮะมกปลาคออันนึงไข่อันนึงมกอันนึงไข่อันนึง นี่คือของเฮาเอา กินในตอนนี้บางอันก็กินโบเบิร์ตก็เอาไปฝากก็ได้ครับ มื้อนี้เฮามี plan ที่จะเดินทางไปที่สปป.ลาวนะครับ กะเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับโอ้ตอนไหนเป็นตลาดคือกันครับเฮาสิย่างบ่เฮาอาจจะบ่ได้ย่างเข้าไปนะฮะเดี๋ยวยังไงย่างกลับไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเขาของเฮากะได้เป็นที่ต้องการแล้วสำหรับเมนูในการกินในการระหว่างการเดินทางนะฮะ ป้าเดี๋ยวเฮาย่างออกไปแล้วก็เบิ่งตลาดทางออกอีกครับ
ไข่ไหมจ้าไข่ลูกไหมจ้า
สบายดี มีฮอตข้าวจี้พร้อม
ไข่หมดแล้วจ้า ขายแล้วออกนี่ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมาซื้อซอยนี่
<laughs> เอาพ่อค้าแม่ค้าก็ยังหลายเลยนะฮะ โอเคฮะไปมีข้าวจี้พร้อมข้าวจี้พร้อมแล้วก็เกาลัด บากใหญ่หนึ่งจากเวียดนามนะครับเอาอันนี้เป็นทางที่เรากำลังจะเดินออกนะครับตลาดนัดไทยลาวนะฮะด้านหลังนี้เป็น background ของ แม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขงนี้ปริมาณน้ำไหลครับบริเวณจุดนี้เยอะมากเลยนะ ปะเดี๋ยวเราต้องย้อนกลับครับไปที่รถเราแล้วก็นั่งกินข้าวก่อนที่จะออกเดินทางนะครับมีส้มพร้อม อะโวคาโดก็มี อะโวคาโดก็มีฮะ อะโวคาโดคือผลไม้ ชนิดหนึ่งที่แซ่บแซ่บ ปะนี่คือบรรยากาศครับมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับท่ามกลางอากาศร้อนนะครับ ร้านอยู่นี่จะตั้งไปจนกว่าจะฮอด4 โมงแลงนะครับเขาจะให้ปิดประมาณ4 โมงแลงเลยเด้อมาได้ตลอดเลยนะครับแต่เฮากะ จำเป็นนะครับเพราะว่าเราต้องข้ามไปทางสปป.ลาวนะครับเดี๋ยวติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับในทริปสปป.ลาวของเราซึ่งผมได้นัดกับทีมงานเอาไว้นะฮะน่าจะเข้าไปแถวไซบัวทุนกำลังก่อสร้างกันอยู่เขาน่าจะเป็นตรงนี้น่าจะเป็น มองออกกำลังกายยังใต้มั้งน่าจะสร้างเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของอำเภอท่าอุเทนมากินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้ผมได้ไข่ปลานะครับกับหมกนี่หมกปลาช่อนนะครับหมกปลาขอเบิ่งดูหน้าตาดูข้าวเสาผมเลยครับมื้อนี้ โอ้โห หมกปลาช่อนนะฮะ หมกปลาขอมาเบิ่งดูสิแซ่บบ่มาเดี๋ยวผมจะลองซิมไข่บ้างกันครับ ไข่นะฮะ จะไข่ปลาอย่างผมกับบูกันนะ ไข่ปลาคอผมบ่แม่น ไข่ปลาอย่างอะคือใหญ่ฮะ แซ่บอยู่ครับไข่ปลาฮะ แต่ก็กินหลายก็ยักแค้นๆอย่างน้อยบ่ได้ซื้อแก้วมาเนาะ นะ สดเลยครับโอ้โห ไข่จากข้างฝั่งลาวนะครับแม่ค้าจากเมืองหินบูนเอามา จัดจำหน่ายนะฮะสามารถมาซื้อได้นะครับ เดินทางมาที่ท่าอุเทนนะครับวันพฤหัสกับวันจันทร์นะฮะก็ลองมายางช้อปปิ้งเบิ่งนะครับจะได้เห็นสินค้า แปลกๆหลายนะฮะ สินค้าสดๆจากทางสปป.ลาว แห้งหลายครับ เดี๋ยวชิมนี้เบิ่งครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว หมกปลานะฮะ กินเมื่อนี้ก็อิ่มคักทอดแรงไปละ หมกปลาปลาคอครับว่าหมกปลาคอ มาขอคำใหญ่ๆเนี่ย หมกปลาช่อน แซ่บอยู่เนี่ยอร่อย แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่ครับ ขออนุญาตกินข้าวครับ มาครับ กินข้าวเสร็จผมก็จะได้เดินทางต่อนะฮะ ตลาดท่าอุเทนนี่ก็ถือได้ว่าเป็นตลาดที่น่ามาย่างนะครับ ฮู้จักอำเภอท่าอุเทนก็ต้องฮู้จักพระธาตุท่าอุเทน เป็นพระธาตุสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ผู้ใดเกิดวันศุกร์ก็มาไหว้พระธาตุท่าอุเทน เสร็จแล้วก็มาย่างตลาดนะครับ ในวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมปิดทริปริมแม่น้ำโขงนะครับ กับอาหารที่ถือได้ว่าแซ่บสุดแล้วของผมในมื้อนี้ โอ้ ปลาค่อแซ่บ น้ำหินบูน